ป๊อบ นี่ครับพี่น้องเนาะ ขาหมูตัวแบบเปื่อยมากเลย แล้วก็ใส่น้ำจิ้มจี๊ดจ๊าดซีฟู้ดรสแซ่บของมนลงไปอย่างนี้เลย โอ้โห มันก็อร่อยจริงๆอะเนี่ย แต่ว่ายังไม่ได้กินเลยนะ เดี๋ยวมนจะลองกินเบืองนะครับ เดี๋ยวมา มา นั่นแหละ ป๊าบโทษพี่น้องเอ้ย กินแล้วนะ โอ้ มันตาลีเลย ไหน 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 หมุนตรงไม่ต้องขึ้นนะ ป่วยมากเลยครับพี่น้อง นั่นมันของคากิ อ๋อ ไม่ใช่คากิ คาใหญ่เลยนะ นี่คือคากินะครับพี่น้อง น้ำจิ้มเด็ด มา โอเคครับพี่น้อง ลาพี่น้องไปก่อนครับกินหมดหมดเลยเหรอเนาะแต่มันก็มันเปรี้ยวๆแล้วก็ จะมีถ้าทำแบบนี้ด้วยไว้ทอดมันจะ กรอบนอก นุ่มข้างในนะครับตอนนี้ มันกินเลยซ้ำนี้นะครับมันก็ จะลาพี่น้องไว้ก่อนมันอร่อยจริงๆนะมันเปื่อยแบบนี้เลยนะครับดู เดี๋ยวก็อย่าโต้ให้มันกินพวกนี้นะโอเคครับไปครับ